สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตมณี channel นะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่บ้านคุณยายทุมมานะคะท่านผู้ชม ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะก็ เลขคุณยายทุ่มนะคะแอดก็บ่ได้มาตามนะคะ เป็นมื้อโค้งสุดท้ายนะคะ คุณยายเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นตัวเลขนะคะอยู่จอมปลวกอยู่ที่ข้างบ้านเล่านะคะอยู่ต้นขามนี่นะคะท่านผู้ชม ค่ะเดี๋ยวแอดกับผ้ามาตามต่อนะคะ ตามต่อตัวเลขแนวทางของคุณยายทุมมาน้ำกันนะคะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องรัตมณีนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆในการแจ้งเตือนนะคะ ค่ะ ไปฟังแนวทางของคุณยายทุมมาน้ำกันเลยนะคะ ค่ะมาไปฟังคุณยายน้ำกันว่าคุณยายเพิ่นโชคดีโชคหมานบ่หลังจากที่มาในงวดวันที่16แล้ว
ทั้งบนทั้งล่าง
นั่น
โอ้ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ป้าด
บอกแล้วว่าต้นไม้ต้นนั้นมันหัวกระแดงงวดแรก
ค่ะ
โอ้คุณย่าเฮ็ดจังไดก็ถือคือเก่าตัวนี้
ป้าดอีแม่ ใส่ล่ะ อีแม่คือบ่เว้าสู่ฟัง
ต้นโพไหม
ต้นโพแหม่ต้นโพที่ว่ามันบ่ทันได้เคยออกแดงแต่เทียมันหัวก็ออกงวดแรกนี่แม่ก็ได้ทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ เต้
แม่น
แต่เมื่อนั่นจำได้เกจำได้อยู่ที่เราว่าเราเห็นที่จอมปลวก30
เหมาะอีแม่
แม่น
ป้าดติโท
แต่ว่ากับความผิดพลาดของเฮาอีกโอ้งวดนี้งวดที่ผ่านมาผิดพลาดหลายหลายอยู่
โอ้ยบ่ได้มาตาม
แม่นอยู่
มัน บ่ได้ลงคลิปเลยค่ะมื้อนั้นเพราะว่ามันไปเอาบึ้งมันเลยไปนี่น้ำบึ้ง
อันเมื่อนั้นมันหลาย เมื่อนั้นมันหลายช่องมากมันก็เลยสารวนกันแต่ว่าคนกับสร้างเราไป
ค่ะ อืม
เราไปนั่งเว้าอยู่จ้ะ
เบิ่งอยู่
เราไปเบิ่งอยู่
เราไปเบิ่งเราไปทายอยู่
ไปเบิ่งอยู่แต่ว่าเราสิลงเบาลงบ่ฮู้เมื่อนี้มาสองรอบมาสองเที่ยแล้วดิ
สวัสดีครับคุณยายครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันตะเช้าหันผู้อันนั้นมาผู้มานำอันอีหยังผ้าโศกผ้าโศกนะ
อืม
เมื่อสองกับแม่นเล่ามากับไผบุสองคน
ค่ะ
จะให้ว่างได้บ้าง
คุณแม่
ถือกินน้ำหมากบ่
บ่จ้าบ่
บ่ค่ะ บ่ อันบนนั่นก็ได้ล่าง
ได้
ได้ทั้งบนทั้งล่างบอกคุณแม่
ก็ได้ ได้ทั้ง
ทั้งบนทั้งล่าง
บ้านอีแม่
ที่มันฝันคิวคักเนาะไปหาบักหอยเนาะไปโปกบักหอยไว้
อือฮึ บ้านอีแม่ได้บนล่างบัดนี้
ได้หน่อย
ค่ะ
อย่างละสองตัวนึง อัน9339อันซื้อมาแล้ววันนี้กลับไปซื้ออีกกำลังเต็มซ้ำว่าตัวได้หน่อยว่ากลับไปซื้อไม่แล้วเต็ม
ค่ะ 9339นี่คุณแม่ได้มาแต่ไสจ้า
แม่ 9339
ค่ะ
โอ้ยชัดนะกล้อง
ก็เอาน้ำเพิ่นตัว ก็เอาน้ำเพิ่นตัว
เอาน้ำปู
อืม
แม่นเอาน้ำปูเฮา
กุดแฮเนาะจ้ะแล้ว0330เนี่ย
เอาอยู่พุ่น
เอาอยู่โพดนี่แม่อยู่
0330 คุณแม่เห็นอยู่โพ้น
หนูได้ยิน เนี่ยนะคะ อันนี้ก็ ความผิดพลาดของแอปอีหลีนะคะ เพราะว่าไปได้เลขบึ้งเราก็เลยพากันไปนี่เลขบึ้ง
นี่อยู่โพ้น
เอาไกลหน่อยไกลพอดี
อยู่โพ้นปวกข้าง
เอา
แม่นตรงที่มีแป้งมันบ่จ้ะ
บ้าน อยู่ต้นขามเนาะคุณยาย
แม่นเพราะว่าบ่ได้ขอเพิ่นโดนแล้ว นี่อยู่ข้างทางเขาจะมันออก บ่ทันได้ขอทางนี้จักเที่ยขอได้ทางนี้
เห็นอยู่โพ้นเห็นเมื่อใดล่ะคุณแม่อยู่โพ้นละ30นั่น
อืม
อันเห็นเมื่อวันที่อัน13หรือ14นี่ล่ะ
เมื่อที่เฮามาทายเราก็เว้าอยู่
อืม
นี่มันวันที่เท่าไหร่ประมาณนี้ล่ะ ใกล้หน่อยเขา เมื่อคืนว่านี่อุ้ยฝันโคตรดีเลย
ฝัน
แม่
ฝัน
ดี
ว่าโคตรดีซะเถอะ
โอ
ฝัน้แล้ว
ฝันดีค่ะ
ฝันแต่คักฝันแน่
ฝันตรงงวดเนาะแม่เนาะซ้ำมาฝันตรงงวดเนาะ
ฝันตองวด ฝันซ้ำกันกับได้บักหอยน่ะ
โอ
ค่ะ
พ่อบักหอย้เดี๋ยวมันฝันคักฝันแน่จ้ะ
ค่ะ
เพิ่นมาเมื่อเช้าสองคนกับเว้าให้เพิ่นฟัง
ฝันว่าจังไดแม่
อันฝันว่าได้ไปพุ่นน่ะวัดเฮาพุ่นน่ะวัดกุดแห่พุ่นน่ะ
ค่ะ
แล้วล่ะบ่
ครับ
ไปแล้ว ไปผู้เดียวเด้บ่มีหลานพ่วงเด้ไปผู้เดียวบัดนี้ก็เลยย่างอันเลยแขห้องอันเพิ่นเฮ็ดเนาะย่างเข้าไปข้างในพุ่นน่ะ บัดนี้อันมันสิมีแขสองตัวอยู่นี่มันบ่ต้นไม้ต้นนึงอยู่หั่น คากบุบโลด
อืม
ตกมา ก็เลยหันขึ้นไปเบิ่งเอ้าคนนั่งอะไรหั่น อิหยังตกลงมาเสียงอิหยังตกลงมาถามเขาเจ้า เขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่เห็น
ค่ะ
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าบ่เห็นโอ๊ยมึงได้ขออนุญาตทนมากันเด้อ
ครับ
ค่ะ
สมรสแม่เยอะอื่นได้สมรส
บ่คือจะนั่นดอก
<laughs>
<laughs> เรายังจำได้ เพราะมันมีไก่
อันฮะฮะฮะมันเป็นที่ละไก่ฮะ
ยามตัวแม่ให้มันห้องไปรถไกลซื้อ
อัน บัดนี้อัน
ว่าแม่งไก่ใหญ่มันขาวแต่มันไปขี่ใส่เฮียนเรา
ก็เลยกลับขึ้นไปเนาะ
ค่ะ
เลยกลับขึ้นไปเบิ่งมันบ่
มัน
กลับขึ้นไปเบิ่ง เราไปเห็นว่างคอรออยู่อันเขียวเขียว ก็เลยไปจับขึ้นมาแล้วมาว่างใส่มือมือดำต้น
ค่ะ
ก็เลยไปเอามาข้างใส่มือนี่ล่ะบัดหมู่เพิ่นเลยเหลียวเห็นว่าอุ้ยอีหยังให้เบิ่งน้ำแน่ว่าซั่น ให้เบิ่งน้ำแน่ว่าซั่นก็เลยเอาใส่มือให้เพิ่นเบิ่งสิล่ะ บัดนี้เพิ่นสิมาจับ ว่าแต่ว่าเพิ่นสิมาจับหลุด อันลอยขึ้นเทิงๆเลย
อืม
ลอยขึ้นเทิงๆบัดนี้ ก็เลยย่างหนีย่างหนีให้เพิ่นให้พวกนั้นอยู่หั่นย่างหนีไปพุ่นอันว่าสิตรงเอาบัดนี้อันมือซักลากซักลากอยู่อันที่ถ้าตรงเอา
อืม
บัดนี้เพิ่นสิลงใส่แต่มือแม่ผู้เดียว
โอ
บัด้นี้อันซุ่มนั้นเขาเจ้าก็ป้อนมืออันกายมือแม่ขึ้นไปมาแล้วเพิ่นก็ลอยหนีอีก
ค่ะ จ้า
เพิ่นยับไปมองที่สอง ยับไปมองที่สองเพิ่นก็ลอยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจังซี่บ่แมันต้องน้องแตงแนงนี่
ค่ะ
<laughs> บัดนี้อัน เพิ่นก็สิลงมาหามือแม่นี่แม่
ค่ะ
บัดนี้อันซุ่มนั้นก็มือกายกันไป มันก็อันลอยขึ้นไปอีก
ค่ะ
มา ย่างไปที่ไกลๆก็น่าจะกันย่างไปทางพูนทางเดินออกพุ่น
ค่ะ
ย่างไปไกลๆหมู่บ้านนี้ เพิ่นแล่นออกจากหมู่แหม วืดมาวืด ท่านในเดียวเห็นว่าเขียวเหงาๆอยู่
อืม
อันวันนี้อันขอบนอกอัน แดงครึ่งๆอยู่มือว่าอันแดงขึ้นมาได้เขียวกับเหงาเขียวเหงาเหงาขึ้นกับแดงกับแดงครึ่งๆครึ่งๆกับเขียวเหงาเหงาขึ้น
ค่ะ
วันนี้แม่อยู่ผู้เดียวเนาะแม่ก็เลยหอบเอา กำเอาสิกำแล้วก็มากวาดที่เอิกไว้
อืม
แล้วว่าโอ้ยมาให้เบิ่งน้ำแนวซั่นหมู่เพิ่นว่าบ่เขาสิเอาไปอันให้พระอาจารย์แล้วซั่น พระอาจารย์เรานั่งอยู่พุ่น เลยระวังที่ล่ะ อันบ่เอาน้ำดอกเอาจ้าเพิ่นให้เจ้าก็เอาโลด บ่เอาน้ำ เพิ่นว่า
อืม
ก็หอบเอาเนาะดีใจกับ ว่าเพิ่นบ่เอาน้ำก็ เมียเพิ่นตัว
อุ้ยฝันดี ได้ลูกแก้วแม่นลูกแก้วบ่แม่
มันเป็นกลมๆจังที่เราไปที่เราไปบ่ายเบิ่งมันเป็นมุมมามุมมาคือลูกบอลเล็กน้อยเล่นนี่แหม
อ๋อ
บัดนี้บัดมากำเอาบัดนี้บ่เป็นคือลูกบอลบ่เป็นเบมๆซั่นที่แก่นจริงๆเลย
อืม
เป็นแก่นๆ มันนี่เป็นลูกเขียวๆรอบนอกมันนี่มันสีแดงวาบวาบวาบ
ค่ะ
แล้วก็เขียวกับแดงวาบขึ้นเขียวกับวาบขึ้นน้ำกันเขียวเงาเงา
อืม
นั่นแหละอันดีดีเนาะ
ฝันดีแม่ฝันดี
นั่นแหละ
หลายๆคน คุณแม่ได้คนเดียว แม่นบ่ค่ะ หลายๆคนที่ไปเมื่อไปทารับเอา
ในผู้เดียว
คุณแม่ได้ผู้เดียวเนาะ
ในผู้เดียว
นั่นอีแม่ได้แล้วล่ะ แต่ว่าตัวเลขได้ไปแม่ ได้ตัวเลขไป มีในใจแล้วไปงวดนี่
ไม่ก็หาศูนย์แล้ว
50อ๋อ
ลูกแก้วกลมๆลอยใส่มือแม่นบ่
แม่ไปหยิบมันได้ขี้ดินผลมันตกลงมาเดี๋ยวผมบุกโลด
ครับ
ค่ะ
ก็เอามือไปยุบขึ้นมางูเพิ่นขอเบิ่งก็แล้ววางใส่มือ ให้เขาเจ้าเบิ่งสิเบิ่งเบิ่งแล้วบ่แล้วสิมาบ่าย
อืม
สิมาบ่ายเพิ่นก็เลยลอยหนี
ค่ะ
ครับ
ลอยหนีเพิ่น ลอยหนีเพิ่นก็วนหาแม่คือเก่านี่ล่ะวนหาคือเก่าแต่ว่าคนนั้นสบาบสบาบอยู่เพิ่นก็ลอยไปเรื่อย
อืม
มันไปอยู่ผู้เดียวมันก็แล่นวืดมาโลด ใส่มือแม่เลย
จ้ะ
แต่ว่าเหลียวเบิ่งตอนเพิ่นแล่นมานี่จักเขียวจักแดงจักเขียวจักแดงอุบัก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 มา
อืม
ออกจากอันมองอันแขกสองตัวอยู่
โอ้
ข้างว่าฝันอยู่ตัวต้นหนาเพิ่นหั่นล่ะ
ปาด
แต่ว่าอยู่ตัวทางนั้นอยู่ตัวทาง ใต้ แต่เฮาเข้าไปนี่อยู่ตัวทางซ้ายอยู่ตรงตัวหนาแก่ตัวนั้นล่ะ
โอ้ตัวซ้ายมือ
แม่น
คันเฮาหันหน้าเข้าไปศาลาเนาะ
แม่น
ฝันดีแม่ฝันดีแล้วล่ะ อีแม่ได้แล้ว
จักสิแม่นหยังแล้ว
ค่ะ
แต่คุณแม่ก็เลยมัก50เพราะว่า
มัก หาศูนย์
ลูกแก้วลูกบอลกลมเป็นศูนย์มือเป็นห้า
กลม กลม เป็นหาเอามาวางใส่
อ๋
มือรับเอา
เอามาวางใส่นี่ผู้อื่นสิมาเบิ่งสิมาจับเพิ่นบ่ให้จับเพิ่นได้ลอยหนีลอยขึ้นพุ่น
อคุณ
ค่ะ
นั่นล่ะปันบางซั่นล่ะ
ค่ะ
จ้ะ
บัดนี้มื้อวานนี่กินข้าวสวย กินข้าวสวยอยู่กินข้าวกับเจียวหิวข้าวแห้งเนาะกินข้าวสวยกินข้าวเหนียวให้บ่ายโมง
ค่ะ
เราจำเจ้าเพชรไปเลยปาดมาหงมาปาดมาหงมากินกับเขา อันตักอันเอาซ้อนตักกินทั้งนี้ล่ะตักทั้งหัวขวนมันนี่เนาะ ตอนนี้ตักสองเทียให้วนเลยมาตักทั้งนี้ เอาที่เป็นเลขว่าสั่ง
อืม
เศร้ากินได้บาด
อืม
เศร้ากินได้เห็นเลขเลยเด้
ค่ะ
ว่างไว้นี่มือขึ้นลืมเมียนไก่มาตอดซ้ำมือเศร้านี่ อันผู้นั้นมาเลยบ้านเห็นไก่ตอดซะไปแล้ว
ค่ะ
ก็สิเอาไว้ให้เบิ่งว่าจะมันน่านมาเนาะสั่นแหม
<laughs>
ก็สิไว้ให้เบิ่งเขียนไว้อยู่เด้มันได้มาบ่
ค่ะ
เห็นเลขหยังล่ะแม่
ค่ะ เอาเราเขียนไว้อยู่เราจำมาได้เดี๋ยวไปเอาไม้เบิ้งว่าสั่น
เอาเบิ่งตัวเลข
เอาคุณแม่กับฝันดีแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชมฝันว่าได้ลูกแก้วอยู่วัดกุดแฮ ยุคจระเข้ ลอยมาเป็นแสงบุบวาบบุบวาบนะคะ
บ่
ความฝันเรา บอกว่าฝันดีฝันดีนะคะ
เขียนไว้จดไว้ครับพี่น้องแฟนเพจเขียนไว้จดไว้เด้อครับ
หลายๆคน
คุณยายเราฝันตัวใดเขียนไปนำนะครับเขียนตามคำบอก
ตัวใดล่ะแม่
คนนี้เห็นก้อนนี่
32
เห็นตัวนั้นน่ะก้อนนี่
นี่แม่นบ่แม่ นี่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่เด้อ
มันคือหลายตัว
ซุ่มนี่แม่นหยังนี่คำนวณบ่
บ่คำนวณฟังผู้นั้นบอกผู้นี้บอก
โอ้แต่ว่าเอาเลขคุณแม่นี่แหละเนาะ
อัด วางหันนั่งฟังอยู่วางหนึ่งหันนี่จดลง
ค่ะ32แม่นบ่แม่ตัวเห็นที่แรก
แม่น ตัวเห็นที่แรกเลขสองตัว
เห็นทั้งสามตัวสองตัวตัวไหน
บาทนี้ อันตัวนี้มันอยู่เทิงมันบ่บาทนี้ เล่งไปเล่งมาแล้วไปเห็นตัวนี้นี่
ค่ะ
มาเห็นตัวนี้นี่ มันหยังอีกนอกบาทนี้ว่าสั่นบาทนี้ก็เลยว่ามักแปดมันบ่
จ้ะ
ว่ามักแปด ก็เลยยกตัวนี้ลงมาใส่ต่อแปดไปนี่ได้32นี่สิแม่นบ่ นี่แหละเห็นสิล่ะ
เอาละอันนี้ได้ไหม
นี่ก่อน
ตัวนี้ได้ไหมนี่
35
อัน35นี่835
เป็นสงสัยเลขสองกับเลขห้าบ่แม่
บ่ สงสัยบานนี้ก็เลยดึงแปดตัวนี้ลงมานี่แล้วเอาสองตัวนี้ลงมาใส่แปด
อืม อืม
ครับ
นี่ล่ะ
เห็นอันนี้เห็นอยู่หมักฮวงเนาะ
อันนี้เห็นอยู่บอกหูสุก
ค่ะ
นี่ล่ะตัวมากเขียนไว้อยู่นี่
โอ
ตัวมากคือ50
้
50อันนี้อันอายุอีนางผู้เราตายผู้เราเป็นนางงาม
อืม
อันนี้อันพ่อตู้ฟันแม่นอันนั้นเราว่าหางแปดกับหางหกดิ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 ก
ครับครับ แม่น
เลยเขียนลง11
โอ้อีแม่ตีเป็น11อืมเอาอันนี้ก็น่าคิดอยู่เนาะ
ฟังมังหันดินี่
ประมาณแล้ว
ค่ะ
เราก็บอกให้ตีซอย อยู่ คุณยายว่า หางดิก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 
หางมันดิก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 ไหม
ก็เลยเป็นหนึ่งหนึ่ง
คิดว่า
ค่ะ
นี่ผู้ซอยผู้ตีซอยนะคะ
50เนาะเลขอีแม่มัก อีแม่มักเลข50 แต่ว่าเห็นอยู่หน่วยหมักฮวงนั่นก็คือ32 3ตัว835กับ832เนาะแม่
แม่น
ส่วนฝั่งทางซ้ายมือ50กับ22กับ11นี่ เอาเป็นเลขคุณแม่เล่ามักนะคะ เพราะว่า
อัน ก็สิเอาตัวนี้ลงมาใส่ตัวนี้นี่มันเห็นคักโพดนี่
ค่ะ
นี่ แปดนี่เห็นคักสองตัวนี้แห้งคักนี่สัดแจ้วเลย
โอ้ 8กับ3
อัน32นี่
อ๋อ32
ตัว32บ่แม่เห็นชัด
เห็นคักขนาดเลย อันแต่ว่า อันนี้ก็เห็นคักนี่แต่ว่าอันนี้ก็พอเดาได้อยู่พอเดาเอาอยู่
ค่ะ
นี่ ว่าตัวนี้มันเห็นคักเห็นคักก็เลยยกตัวนี้ ลงมาใส่แปดซะ อันนี้
จ้า
นี่แหละคือตัวอันฝันอันนี้คือมักตัวนี้นี่ อันนี้อายุอีนางนั้น22 ปีอีนางผู้เราตายผู้เราเป็นนางงาม
ค่ะ
อายุ22 ปีอันนี้ก็คืออัน เลข6กับเลข8หางใส่กันนิดนิดนิด เป็น11บ่
ค่ะ
ก็ได้เขียนลง
ก็เป็นไปได้นะแม่
เดาไปนั่นละ
ค่ะ
เอ้ามันเดามันก็เป็นตัวเลขนำโชคได้จ้ะ
อืม อันนี้มันอีหยังบุญ ลืมแล้ว
เอาเลขคุณแม่นี่แหละ
นี่เนาะค่ะแต่ว่า835นี่สงสัยระหว่างเลข2กับเลข5บ่จ้า
บ่สงสัย อันนี้เลขหาละนี่เห็นเลขหาละ
เห็นเลข5กับเลข2
อัน มันแปดลงมานี่เลยเอา32ลงมาใส่
จ้า
สันดี
จ้านี่ละเลขของคุณแม่เนาะนี่แม่นบ่ค่ะ
นั่นละ
<laughs> วันนี้32คุณย่าเห็นอยู่ใส่จ้ะ
เห็นอยู่ในบักฮุง
เห็นอยู่หน่วยบักคุง
เห็นบักฮุงอยู่ในบักฮุงสุก
จ้า
อันตัวนี้เห็นสัตว์
32นะ